รอบบ้านเลยมีแต่ดอกไม้โอ้ยฟินมากเลย ไม่มีอะไรจะฟินขนาดนี้ แต่ว่ามันไปไลฟ์สดไกลไม่ได้เนาะเพราะยายใช้ Wi-Fi Wi-Fi ยายก็ถือว่าดีนะมาถึงนี่ คุณมาลัยคุณคำนึงคุณประทุมมาไกลแล้วไม่อยากกลับคิดถึงหิมะสวีเดน คุณสมศรีสวัสดีจ้า สวยมากค่ะสวยจริงๆอะไรยายก็ถึงมาหามาหามุม <laughs> มาหามุมไลฟ์สดนะ คุณยุ คุณนุชยานุชสวัสดีค่ะ ตะที่น่ารัก ยายบอกกินหญ้าหมดสวนยังโอ้ย ไม่หมดหรอกไม่หมดหรอก อันนี้มาโอ้ยตั๊กแตนกำลังมาแล้วยาตั๊กแตน ข้างหลังดอกอะไรคะข้างหลังไหนเนาะนี่หรือนั่น <laughs> สวยมากคุณกนิกาดอกไม้สวยค่ะแต่สวย <laughs> คุณทองพูน <laughs> เอาให้กินเชอรี่ลูกหนึ่งค่าชมชมพูดอกอะไรคะแมกโนเลียจ้ะแมกโนเลียต้นสนก็สวย คนคนไลค์ก็สวย <laughs> อืม ปีนี้ยายมีทุ่งคาโลนาอยู่หน้าบ้านจะให้มันบานเสร็จก่อน เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูเนี่ย หน้าบ้านยายเขาปลูกคาโลนาปีนี้ ได้กินได้กินได้กลิ่นดอกไม้ค่ะคุณนุ้ยชื่ออะไรเนาะ สวยทุกมุมใช่ใช่สวยทุกมุมดอกไม้สวยจังทิพวรรณยายก็สวยตลอด <laughs> บรรยากาศบ้านยายดีมากๆนะอยู่ช่วงนี้ดีจริงๆค่ะช่วงนี้บรรยากาศโอ้ยหญ้าแม้แต่หญ้าก็สวยนะโอ้จมอ้ว <laughs> ไปโดนตำแยว่าแล้วอู้เนาะ <laughs> อย่าเอามือไปข้างหลังเด้อเอามือไว้ข้างหน้า <laughs> เป็นท่าแซบและลูกเชอรี่แซบจากคุณรินรัก <laughs> แม้แต่หญ้าก็สวยเนาะ แหมพี่หมื่น <laughs> ตรงนั้นตรงที่พี่หมื่นอยู่น่ะไอ้นั่นมันขึ้นเองไอ้ไอ้นั่นอะไรนะ เออ เออแบล็คเบอรี่ แบล็คเบอรี่เนาะมันขึ้นเองแล้วทีนี้ กิ่งเก่ายายน่ารักมากค่ะหนูติดตามตลอดปลูกผักต่างแดนตามยาย ง่ายสไตล์ยายตาคุณอรุณอารีรัตน์ขอบคุณจ้า ยายลองเล่น TikTok ตรงดอกไม้สิสวยยายทำยังไงพี่คุณคำหนึ่งยายทำไม่เทนไม่เป็นเหมือนคุณคำหนึ่งอะนะ <laughs> เจ้าดูยายถ่ายดอกไม้มากขอบคุณจ้าคุณทองทิพย์ <laughs> คุณบำเพ็ญสวัสดีจ้าดอกไม้งามจ้าคนก็งามขอบคุณค่ะ ยายเล่นไม่ค่อยเป็นทำยังไงคุณคำหนึ่งสอนยายหน่อยเล่น TikTok อะนะ อืม คุณรวนทองท่านเหมือนขยัน ไม่ยอมอยู่เฉยๆหรอก ทำงานเบาๆว่าจะว่าจะไถดิน ไถดินสวนอะนะ แต่ก็เลยแบบโอ๊ยเพิ่งผ่าตัดมารอก่อนอีกสัก สองสามวันค่อยค่อยไถดิน ยังไม่ได้ไถดินเลยยังไม่ได้ปลูกผักเลย สนุกดียายลองหัดเล่นสิยาย ยายทำไม่เป็นนะคุณคำหนึ่งยายก็ได้ถ่ายถ่ายแต่คลิปลงทำยังไงเล่น TikTok <laughs> เห็นแต่เขาอะไรนะเต้นอะไรอะไรคุณคำหนึ่งอ่ะ เห็นแต่เต้นเลย <laughs> ยายทำไม่เป็นเขาเอาเสียงเพลงอะไรมาจากไหนอะ TikTok อะ อืม เห็นเขาเล่นกัน โอ้ยจะหมดแล้ว กินไปกินมาอร่อย คุณโต๊ะนวยบอกว่าสวัสดีค่ะยายแฟนยายซนจังเดี๋ยวเหงื่อโดนแผลใช่ใช่อากาศร้อนด้วย เป็นกำลังใจให้ยายกับพี่หมื่นขอบคุณจ้าคุณคำหนึ่งสนุกมากเล่น TikTok คุณสว่างสวยงามมากดอกไม้บานยายสบายใจจริงๆใน TikTok จะยายมีให้เลือกอ๋อก็มีเพลงใน TikTok ให้เลือก ยายเล่น <laughs> จะเลี้ยงอะไรมั่งปีนี้ยังไม่รู้เลยกำลังคิดอยู่คุณแป๊ะ ยังไม่รู้เลยว่าอะไรแต่ไก่เลี้ยงอยู่ไก่ไก่สีขาวนะแต่ว่า แกะหรือว่ากระต่ายก็อยากเลี้ยงอยู่กระต่ายแต่ว่า ไม่รู้ว่าจะหาลูกมันได้หรือเปล่า มันไม่ใน TikTok <coughs>